เขาทำท่าไงบ้างดูทำท่าตามเขา
แล้วผมแดงไม่เลย
เขาทำท่าไงทำดิ ทำท่ามือด้วยเขาวางมาม่าก่อน
<laughs>
อืม
ไหนดูดิ
อ๋อเป็นนักเต้นแดนเซอร์ก่อนดิแดนเซอร์ก่อน
เอาเต้นยังเต้นเสร็จแล้วค่อยดู
ไปแดนเซอร์ไปแดนเพลงจบก่อน
เต้นอ่ะ
หันมาให้ดูดิ
ไม่ได้ต้องเต้นเสร็จก่อนค่อยดูเลยนะ
เอาเต้นดิเพลง
เพราะนี่อัดไม่ให้
เพลงจบก่อน โอ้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 
รักเหมือนแม่มันเลยอ่ะแม่มันจ๋า
เออเออ อืม เออ
ไหนอ่ะ
เออ